คำตอบที่ไม่เคยถามไม่เคยถามเธอสักคำ
การเป็นคนแอบรักมันเจ็บนะคะนิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะ
เจ็บยังไงครับ เจ็บยังไงครับ
มันเจ็บข้างในเจ็บที่ไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าหรือบางทีรู้อยู่แก่ใจว่าเขาไม่รักอ่ะ
อื
แต่เราก็ไม่กล้าถามอ่ะเพราะมันเป็นคำตอบที่เราไม่คิดและไม่เคยที่จะถามมันอ่ะ
ม อื้อฮือ สิ่งที่เจ็บมากกว่านั้นครับคุณฟังครับ
คือ
การแอบเนียนฮะ
<laughs> วันนี้เรามาต้อนรับเจ้าของเพลงเพลงนี้ตัวจริงเสียงจริงอยู่กับเราเรียบร้อยนะคะณิณัฐสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำตอบที่ไม่เคยถามซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลที่ 4 แล้วใช่ไหมเอ่ยต้องบอกว่ายิ่งเจอยิ่งสวยขึ้นเท่ขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
นี่ ไปทำอะไรมาน่ะต้องมีคนทักอ่ะใช่ป่ะ
จริงๆเหมือนแบบเราพอเราเรียนจบมหาลัยใช่ไหมคะต้องบอกว่าเพิ่งเป็นบัณฑิตใหม่ค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ
คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ศิลปาก ร ค่ะ
ก็เราก็ ตอนเรียนนี่เราไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะไม่มีเวลาเลยแล้วเพราะว่าทำงานส่งอาจารย์แบบทุกวันทั้งคืนอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอเราจบมาแล้วก็เริ่มแบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้หน้าที่การงานที่เราทำนี่ก็ค่อนข้างเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น
อืม อ่า
ค่ะ
ก็เลยได้แต่งมากขึ้น
ค่ะก็เลย ใช่ค่ะ
ครับ
เปรี้ยวขึ้นสวยขึ้น
ใช่แล้วฮะเห็นว่าเป็นคอลัมนิสต์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็น fashion writer ค่ะที่
อืม
Macaholic Magazine ค่ะ
นี่เก่งนะ
เก๋ๆอ่ะเขียนเกี่ยวกับอะไรคะแฟชั่นทุกอย่างเลยเหรอคะหรือว่า
ความสามารถเยอะมาก
ค่ะ ก็ดูเรื่องแฟชั่นโดยรวมทั้งหมดอะค่ะของหนังสือ Macaholic Magazine ซึ่งเป็นFree Copy
ค่ะ
ครับ
แฟชั่น
พี่จะหาแจกได้ที่ไหนบ้างอ่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างคนเมืองเลยก็คือแบบ Starbucks
อืม
ค่ะ ก็
ม
True Coffee อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีตามร้านกาแฟอะไรเงี้ยหมดเลย
มีหน้าล่ะกินกาแฟพี่ตะข้างตึกไม่เคยได้แจก
ชัดเจน
ไม่มีอ่ะนี่นัทเอาไปแจกไว้หน้าตึกหน่อยได้ไหมคะพี่อยู่ร้านนั้น
ได้ได้ค่ะ
กาแฟสด30 บาทพี่อยู่ตรงนั้นณจุดนี้ <laughs> อะไร
ชัดเจนมาก
ไหนๆนี่นัทเป็นเจ้าแม่แฟชั่นช่วยคอมเมนต์แฟชั่นของนิกและแนนนิดนึงโอ้โหของพี่
อ่าฮะ พี่
ไม่ได้เลยอ่ะฮะ
ของพี่แต่งมาเต็มไง
แบบเสื้อหนาวไหมนะ
ผมออกแนวแบบพังอ่ะช่วงเนี้ย
คือวันนี้ไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะคะตุ้มหูสร้อยเสื้ออะไรอย่างนี้แต่แต่งตัวมาต้อนรับณิณัฐนะคะแฟชั่นนี้
อ่า ไม่แต่ว่านี่นาเขา guideline มานะจากที่เคยสัมภาษณ์เขาเขาบอกว่าปีนี้ให้ใส่สีเขียวครับ
จำสูตรว่า ค่ะ อ๋อเหรอ
ใช่ไหม
ถามณิณัฐก่อน
เออ <laughs> จริงจริงจริงๆตอนนี้มันก็เหมือนเลยช่วงปลายปีที่เป็นแบบว่า winter อะไรเงี้ยค่ะ
ไอ้ยะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนเนี้ยเมืองไทยก็
ยังเย็นอยู่
อากาศค่อนข้างแปรปรวนใช่
อืม
ก็ยังมีอากาศที่แบบว่าหนาวแล้วก็ลมเย็นมากไม่ต้องเปิดแอร์เลยอะไรเงี้ย
อ่า
สีที่มันจะเป็น winter ก็จะเป็นสีพวกเข้มๆเป็นสีเทาสีเขียวเข้ม
อ่า
สีแดงแบบเบอร์กันดี้
ค่ะ
อืม
สีน้ำเงินอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่คือสี winter เหรอ
ใช่ค่ะก็เป็นสี
อ๋อ
winter แต่จริงๆตอนเนี้ยมันเป็น Spring Summer แล้วแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับเมืองนอกแต่ว่าเมืองไทยตอนนี้มันก็ยังเย็นอยู่
อืม
อ
อืมก็ได้อืยู่ใช่ไหม
ม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะให้เข้ากับ spring summer เจ้ต้องใส่สีอะไรคะ
จริงๆจริงๆตอนเนี้ย Spring Summer มันเป็นกูตูค่ะ
อ๋อเออนิดนึงนิด
ก็อาจจะพี่แนนก็อาจจะได้วันนี้เพชรเพิร์ดก็
อืม
นึง
แบบมาเต็มอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อยากแต่งอะไรนะก็แต่งไป <laughs> ไม่รู้อย่าถามสิเออเรื่องสไตล์ของการแต่งตัวแต่งหน้าผ่านไปมาเรื่องของสไตล์เพลงบ้าง
แต่ถามว่าเข้ากันไหม <laughs> ครับ อ่ะฮะ
Ninut กลับมาทีไรมีเพลงเท่ๆเราได้ฟังตลอดเลยอ่ะเมื่อกี้ทุกคนในห้องฟังแบบโอ้โหเสียงพี่เขาแบบ
เท่มาก
ได้อารมณ์อ่ะ
เสียงมีเอกลักษณ์
อืมถ้าเกิดร้องเพลงเศร้ามันยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่เลยเนาะ
อืม
ใช้ inner ตัวเองหรือเปล่ากับเพลงเนี้ยคำตอบที่ไม่เคยถามเนี่ย
เออจริงๆแอบนั่งคิดถึงเรื่องราวของเพลงอะนะคะว่าจริงๆตั้งแต่เพลงแรกเนี่ยถนอมสายตาจนมา
ครับ
Happinessm จน
อ่ะฮะ
อืม
มาเหงาทั้งที่มีเธอแล้วก็เป็นคำตอบที่ไม่เคยถามเนี่ย
อืม
ก็เหมือนเป็นเหมือนการเดินทางของ Ninut เนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนแบบถนอมสายตาเนี่ยอาจจะเป็นผู้หญิงที่เราอาจจะมีร้องไห้บ้างหัวเราะบ้างมาตอน Happinessm เพราะว่า
อืม
เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มมีแต่พอเหงาทั้งที่มีเธอเริ่มรู้สึกว่าห่างกันแล้ว
เอ
อ่า
ใช่
อ
จนมาถึงคำตอบที่ไม่เคยถามเนี่ยเราเริ่มแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยเขาแบบไม่ได้รักเราอะไรอย่างเงี้ย
อ
โอ้โหย
ื มค่อยไต่อารมณ์
มาเป็นเหมือนแบบซีรีส์เลยเนาะ
ใช่ <laughs> ใช่ก็อาจจะเป็นซีรีส์แต่ว่าเป็นแบบว่าโปรดิวเซอร์
เออ อืม
อืม
True Series อะไรของเขาใช่
มองมาว่าชีวิตคนเรามันแบบ
เป็น True Series ของโปรดิวเซอร์นะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอใคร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 
ครับ ใครครับ
โปรดิวเซอร์ชื่อพี่แชมป์ค่ะ
อ๋อตาแชมป์ตาแชมป์ที่เคยอยู่วงเกิร์ลอะนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนางแต่งหลายเพลงนะตาแชมป์
ศิลปินวงเกิลค่ะ
ใช่
อกหักทุกเพลง
ทุกเพลงอ๋อเป็นซีรีส์ของชีวิตคนนะคะ
อือหือ
งั้นต้องถามเลยเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคนแอบรักใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
คำตอบที่ไม่เคยถามนี่มันหมายถึงอะไรคะ
คำตอบที่ไม่เคยถามหมายถึง เรารู้คำตอบอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันเป็นคำตอบที่เราไม่อยากที่จะได้ยิน
อืม เหมือนพวกแบบไม่ยอมรับความจริงป่ะ
เออ
เอาจริงผู้หญิงเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
กลัวเขาไม่รักอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เหมือนแบบเคยเป็นป่ะนี่ขอนอกเรื่อง
ยังไงครับ
วันรู้สึกแบบนี่วันนี้พี่ดูแย่ป่ะดูโอเคป่ะซึ่งรู้แล้ววันนี้จะต้องตอบว่ามันแย่
โอ้ย พี่ดูดีทุกวันครับพี่แนน
อย่าอันนี้คำตอบนี้ไม่จริงใจมากคือเหมือนเรารู้อยู่แก่ใจอ่ะ
เออ
ไม่ต้องถามเราก็รู้อ่ะแต่ก็ยังทีก็อยากรู้อ่ะ
ใช่ เหมือน บางวันไม่ได้แต่งหน้ามาแล้วบอกว่าเอ้ยหน้าดูตื่นนอนป่ะ
อืม เออเออ
แต่ว่าจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าหน้าดูตื่นนอน
เออ
หน้าดูตื่นนอนแต่ว่าต้องการคำตอบแบบว่า
<laughs> น่าดูตื่นนอน ช่วยให้ความมั่นใจเราหน่อย
เออก็โอเคนะก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
แล้วคำตอบที่ได้ยินมามันตอบแบบนี้ไหมคะก็โอเคอ่ะ <laughs> ฮะเอาไม่ใช่ก็ถามอยากรู้
<laughs> จังหวะพี่แนนดีมาก
ก็เพราะส่วนใหญ่คำตอบที่เราได้ยินมันมักไม่เป็นคำตอบที่ใจเราอยากได้ยินหรือใจเราต้องการอ่ะ
อ่ะ
จริงว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้
จริงจริงจริง
ใช่ใช่
เราอยากได้คำตอบที่แบบถูกใจหรือคำปลอบใจแต่ส่วนใหญ่มันเป็นคำที่แทงใจทั้งนั้นเลยอ่ะ
อืม เออ
เออ
เหมือนรู้แล้วแบบมันเจ็บอ่ะเหมือนเราแบบว่าแอบรักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืมเหมือนตอนจบของ MV นี้เนี่ยมันสื่อถึงอะไรคะตกลงเขารักหรือไม่รักเราอ่ะ
อืมจริงๆเหมือน เขาต้องการที่จะบอกว่าแม้ว่าเขาจะรักหรือไม่รักเราเนี่ยมันพอแล้วค่ะที่แบบเรามีความสุขกับการที่ได้แอบรักเนี่ยได้มองเขาเนี่ยมันก็พอแล้วค่ะ
อืม
อื
พอใจแล้ว
โอ้ย <laughs> เอ
ม หายากเนาะ
อแค่ได้แอบรักหรือได้เป็นคนที่ส่งความปรารถนาดีให้กับใครสักคนเท่านี้ก็สุขใจแล้ว
ใช่
ว้าว
ตายละ
แต่ผมชอบท่อนหนึ่งนะ
ว่า
ให้เวลาทำหน้าที่ของมัน
เอ
เออ
ใช่ค่ะท่อนเนี้ยรู้สึกว่าหลายคนติดใจค่ะว่าแบบ
อ อืม
ให้เวลาคอยทำหน้าที่ของมัน
จริง
ใช่ค่ะตอนที่จำได้ว่าพี่แชมป์ส่งเนื้อเพลงมาให้แล้วก็
อืม
ส่งมาทางอีเมลแล้วก็ crop แค่ท่อนเนี้ยค่ะส่ง
ค่ะ
ครับ
มาให้ให้เวลาคอยทำหน้าที่ของมันเราก็รู้สึกว่า เป็นเหมือนในของเพลงนี้แล้วก็เป็นเหมือนสิ่งที่ให้กำลังใจเราด้วยว่า
เออ
อ่า
แบบ
จริง
อ่า
ใช่เป็นสิ่งที่แบบเออแม้ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เนี่ย
อืม
ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องของเวลาที่คอยทำหน้าที่ของมันคุณแค่ทำให้มันเต็มที่ก็พอแล้ว
อืมจากนั้นให้เวลา
ออกมาเหมือนปรัชญาเลยนะฮะ
จริงให้เวลาเป็นคำตอบของทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องนะพี่ว่า
ใช่
อืม
ให้เวลาทำหน้าที่ของมันเหมือนตอนนี้แหละ
ใช่เรามีเรื่องแล้ว
เราต้องให้คุณผู้ฟังทำหน้าที่ของคุณผู้ฟังบ้างและมีเวลาให้นิดเดียวด้วยเรื่องของเรื่องคือ
ครับผม ฮะ ถามเลยดีกว่าครับนะฮะ
มาจาก ประโยคเด็ดประโยคหนึ่ง
เขาบอกนะครับว่าการแอบรักคือการอกหักที่มีความสุขที่สุดในโลก
กรี๊ดเขาคนนั้นคือใครคะ
เขาคนนั้นคือคุณเอครีเอทีฟของเรานะคุณเอเรือน
เอ เราก็เลยถามคุณผู้ฟังค่ะเรามามองหาข้อดีของการแอบรักกันหน่อยจริงๆมีเยอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวเรามาค้นคำตอบกันในชั่วโมงหน้านะคะวันนี้คำตอบใครโดนใจ Ninut เนี่ยเรามี
Bluetooth Car Stereo 2 วันรอคุณอยู่ครับ ตอนนี้กดมาครับ Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับ
แอบรักก็ดีนะได้เพ้อเพ้อฝันฝันทุกวันทุกคืน
แอบรักใครอะพี่
อยากจะบอกว่าเมื่อช่วงเบรกเมื่อกี้เราถกปัญหาเรื่องของการแอบรักกันหนักมาก
หนักมาก
แล้วหัวเราะจนหอบ <laughs> นี่มันเป็นประเด็นที่เราจะต้องชวนศิลปินทอล์กใช่ไหมคะนิชา
ใช่ครับ
ทุกๆครั้งที่ศิลปินมาเป็นไงคะ
อือฮะ
Ninut เราถกปัญหาเรื่องของการแอบรักเหนื่อยไหมคะ
โอ้เมื่อยเลยค่ะเริ่มเมื่อยปากเลย
แม่อย่าให้พี่หัวเราะเยอะว่าพี่เสียดายค่าโบท็อกซ์เข้าใจไหมคะมันคลายเร็วโอเคปะคะ
โอ้ยเดี๋ยวไม้ขาดเดี๋ยวไม้ขาด
เสียไปหลายหมื่น กลับมาอยู่กับ Ninut ค่ะและซิงเกิลล่าสุดซิงเกิลที่4ของนางนะคะ <laughs> คำตอบที่ไม่เคยถามเรื่องของคนแอบรักที่ Ninut บอกว่ารู้คำตอบอยู่ในใจแล้วล่ะ
อือหือ
ไม่กล้าไม่อยากถามอ่ะกลัวเจ็บใช่ไหม ถามประสบการณ์ของ Ninut เองดีกว่าว่าเคยมีประสบการณ์แอบรักแบบนี้บ้างไหมคะ
อืม
เออมีค่ะก็เมื่อแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่เรียนเต้นค่ะเรียนเต้นตั้งแต่เด็ก
เรียนเต้น
ครับ
ใช่ค่ะเรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็ก
อ๋
ค่ะ
อืม
เรียนบัลเล่ต์ตั้งแต่อายุประมาณ6
อ
ขวบค่ะ
โอ
อ
5-6 ข้วบ
ืม
ค่ะ
แล้วก็ มีครูคนหนึ่งที่เป็นครูชาวต่างชาติค่ะ
อืม
ก็เขาชื่อครูแซมแซมเจิ้นเป็นคนฮ่องกง
ค่ะ
ครับ
ก็ คือจะเห็นเราตั้งแต่ตัวแบบจิ๋วๆเลยค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ก็จนเราอยู่กับเขาจนแบบจบสายอาชีพเลยค่ะ
อื
ใช่
อ่า
ม
เรียนห้องครูแซมเนี่ยตลอดเลยแล้วก็
ค่ะ
เหมือนทุกครั้งที่เรามีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็จะปรึกษาเขาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นหรือว่าเป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วครูก็หน้าตาแบบหล่อ
เอ
ใช่เป็นแบบ
โอ้โห
อ
หนุ่มฮ่องกงที่แบบแต่งตัวเก่งอะไรเงี้ยค่ะ
ขาวตี
อือฮึ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ตัวผอมๆแบบเกร็งๆนิดนึงอะไร
fashionista อืม อืม อืม
อือฮึ
เงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โหแบบครูแบบเท่จังเลยตอนนั้นก็รู้สึกว่าชอบครูคนเนี้ยมากเลย
เออ ตั้งแต่6 ขวบ
อืม
ไม่อาจจะ
ไม่เขา
<laughs> มันค่อยๆ
ไม่ใช่
เรียนค่อยๆ
ผูกพัน
ใช่ใช่ใช่จน
โตขึ้น
อ๋อ
โตอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเนี่ยครูคนเนี้ย
ค่ะ
วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยจะเอาดอกไม้ไปให้เขา
เฮ้
โอ้โหหวาน
ใช่ค่ะ
ย
นะ
เหรอแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
ก็แบบมีวันเกิดครูอะไรเงี้ยก็จะวาดรูปเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเท่เนาะ
วาดรูปเขาแล้วก็เอาไปให้เขาซึ่งไม่ได้ดูเลยเป็นรูปขาวดำแล้วก็ใส่พลาสติกข้างหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะ
เหมือนรูปงานศพมาก
เอาแล้ว <laughs> มองให้มันเป็น art มองให้มันเป็น art เออ
<laughs> เออ
เหมือนรูปงานศพมากแต่ว่าก็แบบเออเหมือนเราตั้งใจว่าเต็มที่อะไรเงี้ยครูเขาก็แบบปลื้มใจซึ่งตอนนี้ก็
อืม อืม
ครูเขา มีแฟนแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นผู้ชาย
ครับ
ว่าง
ชัดเลยนะฮะ
จบเลยค่ะ
อกอกหัก
อกหักเพราะรัก
เก๋ <laughs> เอ๊คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันเน่อะเออ
แม มาซะดราม่าตั้งแต่ต้นปูมาอย่างดี
แต่ว่า
คล้ายๆพี่แนนเลย
อ้าว <laughs> คล้ายชีวิตพี่ใช่ไหมแต่จะบอกว่าเราก็ฟังแอบจับใจความได้ว่าผูกพันมาตั้งแต่เด็กแอบรักมาก็หลายปีแสดงว่ามันก็ต้องมีข้อดีของการแอบรักที่ทำให้
อืม อืม
Ninut ไม่เลิกแอบรักครูแซมคนนี้สิคะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ค่ะ
มันทำให้เรารู้สึกอะไรหรอ
เหมือนการเรียนเต้นเนี่ยค่ะต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างใช้เวลากินเวลาเราเยอะมากค่ะเพราะว่าการที่เราจะสอบได้เนี่ยเราต้องเก็บชั่วโมงให้ครบ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เรียนเต้นเนี่ยมากกว่าที่บ้านค่ะ
อ
โห
ื
ก็คืออาทิตย์หนึ่งอาจจะสัก4
ม
หรือ 5 วันอย่างเงี้ยค่ะที่
อืม
ครับ
เราต้องเรียนเต้นวันเสาร์เนี่ยอยู่ตั้งแต่9
ค่ะ
โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มเลยค่ะ
โหเออ
โอ้โห นานมากนะครับ
ใช่ใช่ค่ะก็มันแต่มันมีช่วงว่างที่แบบเบรกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเราเรียนทั้งบัลเล่ต์เรียนทั้งแจ๊ส
ค่ะ
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็มีแบบฝึกเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ครับ
ทำหลายๆอย่างด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ ก็แอบน่าเบื่อนิดนึงอ่ะ
อืม
เราเรียนตั้งแต่เด็กจนถึงโตอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อืม
พอเราได้เจอครูแซมเนี่ยเวลาที่เราได้เรียนกับเขาเนี่ยเราจะรอเวลาช่วงเย็นที่เราได้เรียนกับเขาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่า
ค่ะ
ก็อยากเรียนกับครูแซมอะ
อื
นี
กับครูคนอื่นก็จะแบ่บ
ม
เราก็ทำไปอะเฉยๆแต่แบบกับครู
เออ
อ่า
แซมเนี่ยเราจะตั้งใจเรียนมากเลยค่ะ
เออ
แล้วถ้าเราได้ honor สำหรับ
อ่า
การเต้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้ว ถูกประกาศชื่อโดยครูแซมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ
เราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันปลื้มปริ่มอ่ะ
้ยฟิน
โอ้
เฮ้ยความการแอบรักทำให้มี inspiration ทำให้มีความพยายาม
ใช่ ใช่ค่ะ
จริง
ทำให้มีแบบอย่างนี้พี่นั่งคิดนะ
คล้ายๆกับอะไรบ้างคล้ายๆ Black Swan เวอร์ชันภาษาไทยภาคไทยเนาะ
เอ อทำให้พี่คิดว่าถ้าพี่เปิดโรงเรียนกวดวิชาพี่ต้องส่งครูไปศัลยกรรมเด็กจะได้มี inspiration ในการสมัครเรียนนึกออกป่ะครูหน้าตาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
เออ
จริงๆอ้าวเรื่องจริงอ้าวมันเป็นแรงกระตุ้นให้คนอยากมาเรียนไง
อืม
จริงปะล่ะ
จริงครับ
งั้นเรามาอ่านประสบการณ์แอบรักของผู้ฟังกันบ้างค่ะข้อดีของการแอบรักคืออะไร
คุณแมรี่มานะครับมีความสุขจริงๆนะเพราะบางทีแล้วถ้าเป็นแฟนกันอาจไม่มีความสุขก็ได้
อ้าว
เออ
<laughs> จริงเหรอ
เออ
แอบรักมีความสุขแต่เป็นแฟนอาจจะไม่สุข
ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่านิสัยใจคอพอเวลาคบกันแล้วเป็นไงไงพี่ใช่ไหม
คุณปลาบอกว่าก็ดีตรงที่เขาไม่รู้ไงเราอยากทำอะไรก็ได้เนียนๆเหมือนเพื่อนสนิทแต่คิดในใจ
อืมคุณสิทธิพงศ์ครับข้อดีของการแอบรักนะฮะก็คือเขามองไม่เห็นไงครับเพราะเราแอบอยู่
อ๋อ
เออขอบคุณมากครับ นะฮะ
<laughs> เฮ้ยพี่ก็แอบงงนะเนี่ย
อืม
<laughs> เขาชอบพี่ชอบข้อความนี้คุณส้งโอซูมข้อดีของการแอบรักคือไม่ต้องกลัวความผิดหวังในคำตอบโอ้ยเหมือนเพลงเหมือนเพลง
เอ อ จริงจริงจริงหรือว่าคุณอินออนนะครับเพ้อได้ทั้งวันไม่สนว่าเขาจะชอบใครเรื่องของเขาแอบรักก็พอ ออกแนวแบบว่ามโนได้ไง
มโนได้คุณเพสกายทำให้ผมรู้จักความอดทนอดทนที่จะไม่ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอดทนถ้าเขาพูดคุยกับคนอื่นอย่างสนิทสนม
เออ อื
เฮ้ยมันก็ดีนะข้อดีเยอะเหมือนกันเนาะ
ม อืมจริงฮะหรือว่าคุณเบบี้คอนนะครับ
ค่ะ
แอบรักก็เหมือนความฝันเราก็แค่ทำฝันที่เรามีความสุข เออ
คุณนานาค่ะไม่เจ็บไม่ทุกข์ไม่ต้องถูกปฏิเสธและได้ใกล้ชิด
อืม
คุณจินนี่แอบรักทำให้รักไปได้เรื่อยๆรักได้ตลอดไม่ต้องงอนไม่ต้องทะเลาะกันคิดถึงได้เสมอแม้ไม่ได้เจอกันยิ้มให้ได้ตลอดได้บริหารหัวใจบ่อยๆหัวใจจะเต้นแรงเวลาเขาเดินผ่านตื่นเต้นเวลาเขาทักทาย
ว้าว จิ๊บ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 
เป็นความสุขแบบพอเพียงไม่ต้องคาดหวังกับคำตอบเพราะมันคือการแอบรักค่ะ
ไอ้ยะ
โอ
เหมือนคนนี้นะฮะคุณติงนะฮะได้รักเขาก่อนโดยไม่ต้องรอเขามารักเรา
้
เออ
แล้วนิกว่าข้อดีของการแอบรักคืออะไรคะ
ผมนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ค่อยแอบรักอะ
อ้าว
ผมเป็นสไตล์แบบว่าลุยเลย
ไม่แอบ
แต่ถ้าแอบรักเหรอผมว่าก็ไม่ต้องอกหักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ไม่มีปัญหาในการทะเลาะ
อืม อืมอืม อ
เพราะว่าเราไม่คบกันไงมีความรู้สึกดีๆให้มีความสุขที่ได้ให้
ืม อืม อืม
ก็เป็นการรักที่ให้
แต่จะมีใครสักกี่คนที่อยากจะอยู่ในสถานะของคนแอบรักตลอดไปไม่ใช่คนรักอ่ะเข้าใจปะ
อืม
นี่เป็น Ninut จะแอบรักไปได้นานสักแค่ไหนอะคะ
อืม ใช่ค่ะก็แต่จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่า มันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วแบบเอ้ยคนเนี้ยเป็นแบบ ดูดีมากเลยอะไรเงี้
อืมอืม
อืม
ยแต่เราไม่มีทางที่จะแบบไปถึงตัวเขาได้เลยอะไรเงี้ย
อื
อืม
ม
การแอบรักมันก็คงจะเป็นแค่การแอบรักแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอ่ะสมมุติเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ครับ
แต่ว่าเราแอบรักเขาเงี้ยอ่ะมันก็ไม่แน่ใช่มีสิทธิ์แล้วมันก็
อืม มีสิทธิ์
อ่า คงจะไม่ทนเป็นคนแอบรักไปที่สุดใช่ไหม
ตลอด เอ
อ่าฮะ
เออมันก็ต้องแบบพัฒนาไปมากกว่านั้นซึ่งผลมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยมันก็
อ ให้เวลาทำหน้าที่ของมัน
ขึ้นใช่ใช่มันก็ขึ้น
ไอ้
อยู่กับเวลาเนาะ
เหมือนในเนื้อเพลง
เข้าเพลงเบา
อ๋อ
สำหรับพี่เหรอพี่ก็คงจะถ้าไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยมนต์ก็ใช้อาวุธค่ะ
ยังไงฮะ
ไม่รู้อ่ะขู่รักฉันหรือยังฉันแอบมานานแล้วนะอะไรแบบเนี้ย
<laughs> เจอกันที่เปี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้โห อันนี้เป็น COOLJ หรือเป็นนักเลงคะเนี่ยเรายังรอคำตอบของคุณผู้ฟังอยู่นะคะว่าข้อดีของการแอบรักคืออะไรให้เวลาหนึ่งเพลงหลังจากนี้ให้ณิณัฐเลือกข้อความที่โดนใจค่ะเดี๋ยวเรามีบลูทูธคาสเตอริโอมอบให้ไปฟังเพลงรัก
ไอ้
เอาไว้มโนส่วนตัว2รางวัลนะจ๊ะ
เหมือนกับเพลงนี้ครับเพลงส่วนบุคคล
ค่ะ
Fellow Fellow นะครับแต่ว่าตอนนี้ส่งมา Facebook Fanpage COOLfahrenheit ครับ ใช้งานเต็มที่
ใช้งานเต็มที่เต็มเหนียวแล้วจากที่เราได้บิวอัพน้องมาด้วยการเข้าอารมณ์กับเพลงเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม
ก็เรื่องของการแอบรัก
อืม
จริงๆทุกเรื่องแหละจะแอบรักหรือจะเป็นช่วงแบบ in love หรือจะอกหักพี่ว่าทุกอย่างมันมีทั้งด้านดีด้านลบเนอะแต่การใช้ชีวิตถ้าเราเลือกมองในด้านดี
จริง ครับ
มันอาจจะทำให้ความรู้สึกแย่หรือความทุกข์มันน้อยลงก็ได้
มองโลกในแง่ดี
แต่ไม่ใช่แบบไม่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะแต่เลือกอยู่ในโลกที่ทำให้เราทุกข์น้อยกว่า
อ่าฮะ อืม
เข้าใจพี่ป่ะคือเลือกอยู่กับสิ่งที่ทำให้ทุกข์น้อยกว่า
อื
เหมือนอกหักโหเสียคนรักไปแต่ขอโทษได้เพื่อนกลับมาดูแลมากมาย
ม คิดบวก
จริงนั่นคือสิ่งที่แบบมันมีทั้งดีและลบอยู่ในตัวเดียวกัน
อืม แล้วจะเจ๋งมากครับถ้าได้เพื่อนเป็นแฟน
วิ
สุดยอด
<laughs> แล้วถ้าเพื่อนเป็นผู้หญิงอ่ะ
ฮะ ก็สบายกันเลยนะฮะ อนุรักษ์ดนตรีไทยนะครับ
นิกอึ้ง
แม่
แล้วเพื่อนนิกเป็นผู้ชายมาปลอบแล้วได้เพื่อนเป็นแฟนเหรอ
อ๋อก็ยอดชายครับพี่แม่
อ่ะคุยกับนี้นะต่อค่ะ
ครับผม <laughs> ผมนึกว่าพี่จะถามโอเคขอโทษที่ช่วงนี้เบอร์จริงนะฮะเรากลับมาคุยกันต่อนะฮะ Ninut สองข้อความโดนใจครับ Ninut ให้ใครครับ
ค่ะ
ๆค่ะก็ <coughs> เลือกมาสองคนนะคะชื่อคุณเจนนี่แพนิชค่ะแอบรักทำให้รักไปได้เรื่อยๆรักได้ตลอดไม่ต้องงอนไม่ต้องทะเลาะกัน
อืม
คิดถึงได้เสมอเจอกันยิ้มให้ได้ตลอดได้บริหารหัวใจบ่อยๆหัวใจจะเต้นแรงเวลาเขาเดินผ่านหรือยิ้มตอบตื่นเต้นเวลาเขาทักทายมันเป็นความสุขที่พอเพียงแบบไม่คาดหวังกับ
อืม
อ
คำตอบ
อื
เพราะมันคือการแอบรัก
ื ม คล้ายๆกับที่พี่แนนคิดเนาะ
ม เออก็คือแบบได้มโนไปวันๆได้เพ้อฝันตลอด
ใช่
อ่า
ไปก็มีความสุขแล้วใช่ไหมอีกหนึ่งคนค่ะ
ค่ะหนูใจใจ คล้ายๆหนูอิมอิม
หรูใจใจ
เออให้หนูอิ่มอิ่ม
ข้อดีของการแอบรักแอบรักสามารถ imagine ได้ดั่งนิยายส่งสายตาชำเลืองแอบมองเมื่อเขาเดินผ่าน
อืม
หัวใจได้ตื่นเต้นตุบๆทุกครั้งที่เอียงอาย
เออ
ยิ้มหน้าบานแค่เขาโปรยยิ้มมาทักทายฝันดีละเมอเพ้อในตอนนอนแม้แต่ฝันกลางวันเราจะไม่มีวันอกหักเราจะไม่มีวันเสียใจที่ได้แอบรัก
อันนี้คอมเมนต์หรือกรเปล่าคะเนี่ยยาว
โอ้โห เออ
เฮ้ยนางยังไม่จบนางยังไม่จบ
เหมือน
จริงเหรอ
เหมือนแต่งมาเป็นกาบยานีนะฮะ
เพราะมันคือการ
โอ้โห
ให้ความรักแบบไม่ได้ครอบครองค่ะ
อื
คุณพระนึกว่าเขียนเรียงความ
ม เออ
อันนี้ให้เพราะว่า
เออ เออให้เพราะว่าอะไรคะ
นางเพ้อแบบน่ารักดี
เออก็โอเคสองท่านนี้รับรางวัลไปใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ใน
อ่า
inbox message เรานะคะ
COOLfahrenheit ครับ
ก็ถือว่าโอเคแหละเชื่อว่าทุกๆคนก็จะมีมุมมองความรักที่แตกต่างกันออกไปแต่สำหรับณิณัฐเพลงนี้ก็คือ อยากให้ณิณัฐฝากมุมมองความรักกับเพลงนี้แล้วก็ฝากซิงเกิลนี้กับแฟนๆสักนิดนึง
ค่ะก็จริงๆเพลงคำตอบที่ไม่เคยถามเนี่ยมันเป็นเพลงที่ค่อนข้างเศร้าค่ะแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยมันจะ บอกให้เราคิดถึงว่าเวลาเราเจอเรื่องเศร้าๆอยู่เนี่ย แค่เราได้มองดูมันแล้วมันก็ผ่านไปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มีความสุขแล้วใช่ค่ะเราไม่ต้องลงไปแบบลงไปเศร้ากับมันจนถึงขนาดที่แบบโอ้โหเราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้เวลาได้ทำหน้าที่ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะ เออ
ให้เวลาเป็นคำตอบของทุกๆอย่าง
ใช่ครับ
ใช่
บางคนฟังเพลงนี้แล้วแบบ <laughs> จิกกระดาษ วิ่งไปเอาฝักบัวราดตัวหรือว่าแบบวิ่งแบบชนกำแพงอะไรอย่างงี้เนอะเล่น
อ่า
ค่ะ
MV ไงเศร้าเกิน
สุดยอด
ใช่
ทำไมอ่ะ
<laughs> วิ่งชนกำแพงเลยเหรอพี่
อ้าวมันรุ่นเจ้
อย่าลืมทานยาหาหมอด้วยนะ
generation เจ้บางทีเราอินกับเพลงมากเกินไปอย่าเอาตัวเองเข้าไปจมอยู่ในความ
<laughs> เออ อืม
ใช่ค่ะมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งคือเศร้ามาทั้งเพลงเนี่ยแหละค่ะ
ทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับ
จนมาถึงท่อนหนึ่งที่บอกว่าแค่ได้คิดถึงเธอก็สุขใจ
อืม
ค่ะมันเหมือนก็เป็นบทสรุปที่เราอยากได้ยินว่าเออใครที่เจอเรื่องอย่างเงี้ยอยู่อะ คุณอย่าเศร้าไปเลยแค่ได้คิดถึงมันก็มีความสุขแล้วอะ
อ่า ว้าว
แค่ได้แอบรักก็คุ้มแล้วอ่ะ
มีรอยยิ้มเนาะอืม
อืม
เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เพราะมากๆนะคะแล้วก็ฟังได้ที่คลื่น COOLfahrenheit 93 ของเราด้วยทีนี้ถ้าอยากเก็บไว้ฟังส่วนตัวละฮะรหัสดาวน์โหลดบอกนิดนึง
อ่าฮะ <coughs> ก็ดาวน์โหลดได้ทาง <laughs> ถึงกับกระแอม
เข้าการเข้างานนี่เสียงไม่มีเลยนะคะ
ดอกจัน339กด116ค่ะ
ค่ะ
หรือที่ www.rsfriends.com
Friends ด้วยเพื่อนหลายคนนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
หรือว่าจะเป็นพวก Deezer อะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถดาวน์โหลดได้ตอนนี้ณิณัฐก็มี4ซิงเกิลเพราะๆให้เราได้ฟังกันแล้ว
ครับผม
ใช่ค่ะ
นะคะ ฝากไว้กับซิงเกิลนี้คำตอบที่ไม่เคยถามนะคะขอบคุณณิณัฐมากๆเล
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่
ย
ับ
ะ
และ COOLfahrenheit Society ของเราต้องขอบคุณด้วยค่ะอาหารอร่อยๆของเรานะคะกับร้าน
ร้านอาหารปลายตองสเต็กเฮาส์ครับผมนะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยจริงอะไรจริงนะครับ
โอเคค่ะ
ได้คิดถึงเธอ ก็สุขใจ